สวัสดีค่ะ มาพบกับ คุณแม่บ้านๆเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมานำเสนอผัดเผ็ดหน่อไม้เหลืองนะคะ หน่อไม้เหลืองหน่อไม้ซิ่งที่คุณแม่บ้านๆทำไว้นะคะ เหลือถุงสุดท้ายทำไว้นะคะ อ่าคือเอาหน่อไม้ต้มใส่ถุงแล้วก็แขวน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 ไว้ตามภาษาภาคอีสานที่เราทำกันนะคะ นะหมดแล้วค่ะหมดแล้วไม่มีก็ผัดเผ็ดหน่อไม้เหลืองของคุณแม่บ้านๆก็ลักษณะคล้ายกับผัดกะเพราค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้ใช้ใบกะเพรานะคะ เราใช้ใบโหระพา แล้วก็ นี่ค่ะคือพริกที่โขลกไว้นะคะ ก็พริกเหมือนพริกผัดกะเพราละค่ะ เหมือนพริกผัดกะเพราแต่ว่า ใช้ใบโหระพานะคะ มาพร้อมบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ ครึ้มฝนนะคะ ฟ้าไม่ครึ้มมัวมัวครึ้มฝนจะตกนะคะ บรรยากาศ อึมครึมค่ะ ค่ะ เราเรามาทำกันเลยค่ะ เช่นเคยค่ะ คุณแม่ก็จะใส่น้ำมัน หมูนะคะ น้ำมันหมูที่เรา เอ่อเจียวไว้นะคะ นี่ค่ะ ใส่น้ำมันหมู ก็ ผัดหน่อไม้ ผัดเผ็ดหน่อไม้ คุณแม่ก็ต้องการให้เขาฉ่ำๆนิดนึงนะคะ ก็ใส่น้ำมัน ค่อนข้างนี่ค่ะสามกระบวยนะคะ สามกระบวยเล็กๆค่ะ ก็ตามวัตถุดิบเราอะค่ะ วัตถุดิบเรา เยอะก็ใส่เยอะวัตถุดิบน้อยก็ใส่น้อยค่ะ ตามสัดส่วนนะคะ ก็กะเอาคือไม่เคยตวงหรอกค่ะกะเอาทั้งนั้นแหละค่ะทำทำแบบครัว บ้านๆเราก็กะเอาทั้งนั้นค่ะ เราไม่เคยมาได้มาตวงเลย เพราะว่าเราก็ กะกะปริมาณเอา นะคะ กระทะร้อนได้ที่คุณแม่ก็ จะใส่พริกลงไปเลยนะคะพริกกับกับกระเทียมค่ะที่โขลกไว้ค่ะ เราก็จะผัดเข้าให้เหลืองหอมสักหน่อยนะคะ ให้พริกกับกระเทียมหอมหอม สักหน่อยนะคะ เราถึงจะใส่หมู ลงไป คือ ง่ายๆค่ะ ผัดหน่อไม้เหลืองหน่อไม้บ้านเรามี หรือว่าถ้า อ่าคนไหนที่ไม่มีก็บนรถลูกมีขายนะคะ หน่อไม้ซิ่งหน่อไม้ อ่าหน่อไม้เหลืองเนี่ยค่ะ มีขายนะคะ ซื้อได้สั่งได้นะคะ เรามี อร่อยค่ะ รสชาติ จืดค่ะ อืม จืดมากนะคะ หน่อไม้ก็เออขอโทษกับพริกก็ หอมเหลืองได้ที่แล้วนะคะ นี่ค่ะสังเกตดู น้ำมันเขาจะออกสี เหลืองๆนิดนึงอ่ะ หอมเหลืองได้ที่แล้ว ก็จะใส่หมูลงไปเลยนะคะ เป็นหมูบดประมาณอ่า ประมาณแปดขีดนะคะประมาณแปดขีด ประมาณแปดขีดลูกชายขายเหลือประมาณแปดขีดนะคะ เทลงไปเลยเราล้างทำความสะอาดกองเรียบร้อย เราก็ผัดหมูเขาให้เข้ากับพริกสักพักหนึ่งนะคะ ขอโทษค่ะ พริกฉุน หอม ผัดให้เขาเข้ากันสักพักนะคะ เราก็ผัดไปเรื่อยๆค่ะ เราผัดสักพักหนึ่งแล้วนะคะก็ จะทำการใส่หน่อไม้เหลืองลงไปเลยค่ะขออนุญาตใช้มือนะคะ เพราะว่าเราต้องใช้มือเพราะว่าเราเทลงไปไม่ได้ค่ะเกิดเป็นแบบน้ำหน่อไม้ที่เราล้างอ่ะ มันจะขังอยู่ นี่ค่ะเราก็ใช้มือ บีบบีบหน่อไม้สักนิดนึงนะคะ บีบบีบเขาสักนิดนึง หมดแล้วค่ะ ได้กระทะใหญ่เลยค่ะ แล้วเราก็คนเขาให้เข้ากันนะคะ คนเข้าให้เข้ากัน เต็มกระทะเลยค่ะ เคาะกระทะ เราก็จะผัดเขาให้เข้ากันสักครู่นะคะ เราก็ผัด ไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวมาปรุงเครื่องกันเลยค่ะ มาปรุงเครื่องกันเลยนะคะ ผงนัวค่ะ หนึ่งช้อนนะคะเพราะว่าเยอะเพราะว่าวัตถุดิบเราเยอะอ่ะอีกนิดนึงก็แล้วกัน วัตถุดิบเราเยอะค่ะเต็มกระทะเลย ค่อนข้างน้ำหน่อไม้เขาจะออกนะคะ คุณแม่ไม่ได้เติมน้ำเลยค่ะน้ำเขาออกของเขาเอง ซอสหอยค่ะ ซอสหอยก็ใส่ปริมาณกะลงไปเลยนะคะ คุณแม่ไม่ได้ตวงใส่ทุงใส่ถ้วยค่ะก็เทจกจกจกอย่างนี้เลยค่ะ ค่อนข้างใส่ ก็ใส่เยอะพอสมควรค่ะ ผัดเข้าไปสักพักนะคะ เพราะว่าคุณแม่อยากให้เขาข้นๆข้นๆแบบว่านัวๆให้เขานัวๆลูกชายชอบ ซอสฝาเขียวสักนิดนะคะ เพิ่มความหอม หมดขวดพอดี หมดขวดพอดีค่ะ อืมหมดขวดพอดี เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวหรี่แก๊สลงสักนิด เพราะว่าหน่อไม้เราก็ เราก็ก่อนที่เราจะทำหน่อไม้ซิ่งเราก็ต้ม ต้มจนเขาสุกแล้วเราก็มาทำการเหมือนมาผัด ใส่โครงใส่เครื่องนี่แหละค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ ก่อนอื่นชิมน้ำก่อนเป็นยังไง ชิมน้ำ แค่นี้ก็รู้รสชาติแล้วล่ะค่ะ ค่อนข้างจืดค่ะ เดี๋ยวคุณแม่บ้านๆจะเติมอ่า เติมน้ำปลา เออ เติม ซีอิ๊วขาวลงไปอีกนิดนึงนะคะ ทำไมคุณแม่ไม่ใส่น้ำปลา ก็ แล้วก็นี่ค่ะใส่อย่างละนิดละหน่อยนะคะ เพราะว่าเครื่องเยอะค่ะ เราก็อยากใส่ให้เข้าครบทุกอย่าง เพราะว่า ค่อนข้างเครื่องเยอะ ถ้าเราใส่เยอะอย่างละนิดละหน่อยนี่ จะเพิ่มอาหารของเรานี่หอมฟุ้งเลยนะคะ นี่ค่ะ อาหารของเราหอมฟุ้งเลยนะคะ จะเป็นนัวๆของซอสหอยนะคะ เพราะคุณแม่ใส่เยอะมาก จะเป็นนัวๆของซอสหอยนะคะ คุณแม่ใส่เยอะมากนะคะ ซอสหอย ชิมใหม่ ชิมใหม่ค่ะ ชิมใหม่นะคะ อืม รสชาติพอดีเลยค่ะ คือ เดี๋ยวขออนุญาตชิม เอ่อ ชิมทั้งหมู นี่ เอาช้อนลงไปเลย เราทำกินเองค่ะ เพื่อคนที่เรารักเราต้องชิมก่อนนะคะ นี่ค่ะ ชิมลงไปเลย อื้อหือ อร่อยค่ะ หน่อไม้ก็นวลๆ ก็สไตล์กลิ่นหน่อไม้ของเขานะคะ กลิ่นหน่อไม้ มาจวบก็เราผัดใส่อย่างเงี้ย คุณแม่ไม่ได้ใส่น้ำตาลนะคะ คือที่บ้านก็ส่วนน้อยค่ะ ที่เราจะปรุงน้ำตาล ก็ไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีนะคะ เขาก็ดีนะคะ แต่ว่าคุณหมอบอกให้งดน้ำตาลนะคะ เพราะว่า คุณแม่บ้านๆเป็นเบาหวานนะคะ ครอบครัวเป็นเบาหวานกันแต่ก่อนก็เพราะกินน้ำตาลนี่แหละ ค่ะ สุดท้ายก็ใส่ ใบโหระพาเลยค่ะ ใส่ใบโหระพา ปิดแก๊ส นี่ค่ะ หอมฟุ้งเลยค่ะ ผัดเผ็ดหน่อไม้ดอง อุ้ยขอโทษค่ะ ผัดเผ็ดหน่อไม้เหลืองนะคะ เราทำหน่อไม้ดองซะจนชิน หน่อไม้เหลืองไม่ค่อยได้ทำ ผัดเผ็ดหน่อไม้เหลือง ผัดเผ็ดหน่อไม้เหลืองค่ะ ผัดเผ็ดหน่อไม้เหลือง นี่ค่ะ ผัดเผ็ดหน่อไม้เหลือง สไตล์คุณแม่บ้านๆ สีมือคุณแม่บ้านๆ เพื่อคนที่เรารัก เราก็ต้องทำดีทำอร่อยสำหรับครอบครัวของเรานะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆก็เหมือนกัน เพื่อนๆก็ มีคนที่รัก ก็ทำเพื่อคนที่เรารัก แต่คุณแม่ก็แสดงออกถึงเรื่องกับข้าวนะคะ เพราะว่าคุณแม่ก็ ก็อายุ ก็ไปรับจ้างที่ไหนไม่ได้ค่ะ ต้องคอยทำกับข้าวให้ลูก ไว้ให้ลูกกินค่ะ กว่าลูกไปขายของมาก็ประมาณเที่ยงอะค่ะ ถึงจะได้กินนะคะ ค่ะ ก็เช่นเคยนะคะ ก็ขอฝากคลิป เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม คุณแม่บ้านๆในช่อง YouTube นะคะ ช่องแชมป์พากินค่ะ ช่องแชมป์พากินนะคะ ก็ถูกอกถูกใจก็ขอ ขอบคุณค่ะที่ท่านกดที่ท่านเข้ามาดูเพื่อ เอ่อ แชร์ความรู้แบบพื้นบ้านของเรานะคะ ทำง่ายๆกินได้อร่อยด้วยถูกหลักอนามัยนะคะ ค่ะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะ ด้วยรักและผูกพัน สวัสดีค่ะ